สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใบไผ่จะสอน คีย์ลงในระบบนะคะ เพราะว่าปีหน้าเนาะก็คือปีนี้ค่ะ เราจะคีย์ลงในระบบแบบเต็มรูปแบบนะคะ เดี๋ยวใบไผ่จะแนะนำนะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เรานะคะใส่รหัส เดี๋ยวรหัสเนี้ยใบไผ่จะมีให้นะคะไผ่ยกตัวอย่างสมมุติเป็นรหัสของน้องไอด้านะคะ ก็จะเป็น ห้าเก้าห้าเก้า นี่ของน้องไอด้านะคะ แล้วก็รหัสผ่าน โอเค พอไผ่ลงระบบเสร็จใช่ไหมคะ เราก็กดติ๊กโอเคเลยนะคะ ล็อกอิน พอเราขึ้นหน้านี้เสร็จ ให้เรามองดูตรงนี้นะคะ ข้างธงชาติจะมีชื่อเป็นแอดมินของเรานี่ก็จะเป็นแอดมินของน้องไอด้านะคะ อ่า อันนี้ก็ตั้งอยู่ตรงนี้นะ จากนั้นวิธีการส่งนะคะ ให้เรานะคะกดที่จำนวนเลยนะคะ จิ้มที่ทุกคนจะเห็นไหมจะมีกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าหนึ่งเห็นเลขหนึ่งนะคะ ชิ้นจำนวนชิ้นคงเหลือนะคะจำนวนคงเหลือ แล้วก็จำนวนที่จัดส่งแล้ว แล้วก็ยอดขายนะคะ แล้วก็จำนวนทั้งหมด วันนี้เราจะส่งของนะ ให้เราจิ้มที่จำนวนคงเหลือเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราเลือกนะคะ รหัสสมาชิกอันนี้นะคะ ต้องเป็นของใบไผ่หมดเลยนะคะ ก็จะเป็น หกห้า ศูนย์ศูนย์แปดห้าสาม อันนี้จะเป็นของใบไผ่หมดเลยนะคะ เป็นบริษัทประภาพรนะคะ จากนั้นกด อ่า พอกด หกห้าศูนย์ศูนย์แปดห้าสาม เสร็จแล้วกดตรวจนะ จากนั้นก็จะมา อ่า เลือกประเภทรายการนะคะ ส่งแบบ ซี โอ ดี นะคะ แล้วก็รูปแบบการชำระอันนี้ให้เราเลือกก็คือจะมีสองนะ เป็น e-book นะคะ เริ่มต้นกด e-book ก่อนนะคะ ไผ่ก็จะมีเงินในระบบ e-book ก็คือเงินจะอยู่ในระบบ แต่ถ้าไม่มีเงินในระบบอาจจะต้องเป็น คิว อาร์ payment นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ สมมุติวันนี้เลือก e-book ก่อน จากนั้นนะคะ ก็ต้องใส่จำนวนนะ ซี โอ ดี นะคะ เลย ตรงนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะคะ อย่าผิดเด็ดขาดนะ เพราะว่าบริษัทจะมีการตรวจสอบ ถ้าเราใส่ขาดไป แปลว่าเราเหมือนเราตัดราคาเขา อันนี้บริษัทจะเป็นการตรวจสอบหมดเลยนะคะ ก็เป็นสมมติเป็นรูมาตอยนะคะ สองหกเก้าศูนย์ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ จากนั้นเรากรอกข้อมูลตรงธนาคารให้เราจิ้มไปทีนึงเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบริษัทของอ่า ประภาพรนะคะ จิ้มตรงคำว่า ดีเมท อะค่ะ มันจะมี มันจะมี พอเรากดทีนึงปุ๊บใช่ไหมคะ มันก็จะมีข้อมูลให้เรากดเลือกข้างล่างได้เลยนะคะ ก็คือมันล็อกไว้ให้แล้ว ก็จะเป็นบริษัทประภาพรอันนี้นะคะ จากนั้นเราก็คีย์ข้อมูลการจัดส่งนะคะ เราก็เริ่มคีย์เลย อ่า ที่อยู่อันนี้ อ่ะ เรามาถึงเราก็คีย์ตรงชื่อนามสกุลตรงนี้เลยนะคะ สมมติชื่อแก้วนะ เราอาจจะต้อง ไป copy มาแล้วก็วางได้นะคะ สมมติแก้ว เบอร์โทรก็ใส่ไปเลยนะคะ ที่อยู่นะคะ เราจะใส่แค่บ้านเลขที่เนาะ แล้วก็ หมู่แค่นั้นนะคะ จากนั้นเราก็เลือกจังหวัดไปเลยนะคะ ก็จะมีจังหวัดให้เราคีย์ง่ายๆเลยนะคะ สมมุติเราเลือกเสร็จแล้วก็อำเภออะไรก็ว่ากันไปนะคะ เราก็ตรวจดูว่าถูกต้องไหม แค่นั้นก็โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็มาตรวจดูชื่อที่อยู่จะส่งถูกต้องแล้วนะคะ จากนั้นวิธีการเลือกสินค้าเรามาดูฝั่งนี้นะ ที่ไผ่วงกลมไว้ ให้เราจิ้มเลย แต่จริงๆมันจะมีสินค้าขึ้นกว่านี้ นี่คือตัวอย่างเนาะ เราก็เลือกเลย สมมติเรามีสามรายการ อ่ะ มีสองรายการถูกต้องไหมคะ ก็จะมี ยูนิออย เอ้ย ไม่ใช่ ก็จะเป็น อ่า ยูโปเฟก แล้วก็มูนิพัทนะคะ เราก็จิ้มเลย ปุ๊บ เนี่ย มันก็จะขึ้นตรงนี้เลย แล้วก็อ่านก่อนนะ หลังจากนั้นเราก็ดู อ่า อย่างละหนึ่งชิ้นไหมเนี่ยค่ะ จำนวนที่เราจะส่งไปคือตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญนะ ก็คือจะเป็น ซี โอ ดี ตรงนี้สำคัญกับจำนวนที่เราจะส่งไป เราจะมีให้กด จริงๆมันจะมีลูกศรตรงนี้ค่ะ กดลงมาอีกเรื่อยๆเลยนะคะ เรากด พอเราโอเคปุ๊บ เราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ